สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูชุดแฟชั่นในเซิร์ฟไต้หวันกันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะมีชุดแฟชั่นใหม่ๆ อะไรที่เขาอัปเดตเข้ามาแล้วบ้างเนาะก็ใช้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าในอนาคตเนี่ยในเซิร์ฟของเรามันมีโอกาสที่ชุดไหนจะอัปเกรดเข้าไปบ้างเนาะซึ่งในเซิร์ฟไต้หวันน่าจะเป็นเซิร์ฟแรกๆของเกมนี้เลยนะครับทุกคนแล้วถัดจากไต้หวันเนี่ยก็ค่อยเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะที่เขาเปิดตามมาทีหลังนะครับแล้วก็ถัดจากเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อยเป็นเซิร์ฟเอเชียของเรานั่นเองเนาะซึ่งถ้าจะเอาความใกล้เคียงกันเนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นจะใกล้เคียงกับเซิร์ฟของเรามากที่สุดนะทั้งค่า status รถและก็การอัพ patch ต่างๆเนาะคือส่วนใหญ่แล้วเซิร์ฟไทยของเราจะอิงตามญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับทุกคนส่วนไต้หวันเนี่ยคือมันล้ำหน้าไปไกลเลยก็ค่อนข้างห่างไปไกลมากๆแล้วเนาะแต่ว่าเราก็มาดูเป็นแนวทางได้นะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็เอาจากไต้หวันไปอัปเดตให้อยู่ดีนะครับทุกคนเพียงแต่ว่าอันไหนจะอัพเข้าไปก่อนเข้าไปหลังแค่นั้นเองเนาะซึ่งรอบนี้เดี๋ยวเราก็มาดูชุดแฟชั่นกันเนาะเติมเกม Racing Master ถูกกว่าเดิมได้เลยที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกมครั้งแรกรับโบนัสทันทีสูงสุด 50% เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กแถมเพิ่มแถม point สะสมลดสูงสุด 25% เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงพร้อมเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีที่ Richman Shop โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แฟชั่นล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในไต้หวันกันนะครับทุกคนก็จะเป็นเซเลอร์มูนนะคอนเซปต์ดวงดาวนะครับผมก็จะมี 2 ชุดเนาะก็คือสีฟ้าชุดแบบนี้นะครับและก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยเป็นอัปเกรดเนาะก็คือชุดสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งในไต้หวันเนี่ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะชุดแฟชั่นที่เข้ามาหลังๆเนาะก็คือมันจะมีระบบสัมผัสนะครับที่เราสามารถแตะสักจุดใดจุดหนึ่งของตัวละครเนี่ยก็จะมีแอนิเมชันท่าทางเพิ่มเข้ามาให้เนาะอย่างเช่นผมแตะหัวอย่างเงี้ยก็จะเป็นท่าประมาณนี้นะครับผมและก็หลายๆจุดนะครับคือเราสามารถแตะได้นะเห็นไหมเขาก็จะมีท่าของเขาอะไรแบบนี้เพิ่มเติมเข้ามาให้เนาะซึ่งก็จะมีแค่ไม่กี่ชุดนะที่สามารถทำได้แบบนี้นะครับผมและก็ในส่วนของค่าแฟชั่นเนี่ยชุดนี้จะอยู่ที่ 2,100 แต้มนะครับและก็จะมีเครื่องประดับตกแต่งให้ด้วยนะก็จะเป็นโซฟาที่นั่งเนาะที่เป็นรูปพระจันทร์แบบนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วทีนี้ชุดรองลงมาเนาะที่เป็นสีม่วงนะครับก็จะเป็นชุดหนังสีดำแบบนี้นะแล้วก็มาดูของผู้ชายกันนะครับเป็นไงก็หล่อเท่อยู่นะได้อยู่นะครับเหมือนคนที่ขับบิ๊กไบค์อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็หล่อเท่อยู่นะสำหรับของผู้ชายโอเคทีนี้เราก็มาดูแฟชั่นชุดอื่นๆกันเนาะซึ่งอันแรกเนี่ยจะเป็นพวกชุด collab ต่างๆนะครับทุกคนคล้ายๆกับ skin หรืออะไรทำนองนั้นแหละมั้งแต่ว่าจะเป็น collab จากอนิเมะเรื่องต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็จะมีโตเกียวกูกับอีวานเกเลียนนะครับทุกคนอันนี้คือตัวแรกเนาะเป็นของผู้ชายอันนี้เป็นผู้หญิงนะครับจากอีวานเกเลียนเนาะส่วนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามาจากเรื่องไหนหรืออะไรเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดบันนี่เนาะซึ่งอันนี้จะเป็นแบบ2ดาวนะคือมันจะเป็นชุดอัปเกรดนะครับผมจะมีแบบ1ดาวเลยก็2ดาวเนาะเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันด้วยนะ
私だよ。スーパーアイドルの登場。びっくりした？
イエーイ。
และก็อันนี้จะเป็นของ2ดาวเนาะก็จะเป็นชุดที่แบบดูน่ารักขึ้นมานิดนึงโอเคทีนี้มาดูของโตเกียวกูลนะครับทุกคนเนี่ยเป็นไงแอนิเมชันคือแบบสวยมากเลยนะ
お腹優しくかき混ぜてあげますからね。
โอเค อันนี้เป็น2ดาวเนาะ ส่วนอันนี้เป็น1ดาวนะครับ ก็จะไม่ได้มีร่างพิเศษอะไรนะ อันนี้ก็จากโตเกียวกูลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดู1ดาวก่อน ก็จะเป็นชุดนักเรียนธรรมดาแบบนี้เนาะ ส่วน3ดาวนะครับ ก็ค่อยมีแอนิเมชันเปิดตัวนะครับ ที่แบบเป็นร่างกูลแล้วอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็น่าจะมาจากโตเกียวกูลไหมผมจำหน้าไม่ได้ทุกคนหรือว่าอีวานเกเลียนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแล้วก็มาดูพระเอกของเรากันนะครับมี3ร่างเลย1ดาว3ดาวแล้วก็5ดาวเนาะอันนี้เป็นร่างแรกนะครับ1ดาวนะแล้วก็ร่าง3ดาวเนาะก็มีชุดเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ผมชอบชุดแรกมากกว่านะชุดแรก1ดาวเนี่ยเท่กว่านะแล้วก็3ดาวนะครับนี่เป็นไงแอนิเมชันเปิดตัวอย่างเท่นะครับ มีหักนิ้วด้วยท่าประจำของเขาเลยใครเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้นะครับถ้าเซิร์ฟไทยของเราเข้ามาเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะก็เก็บเพชรรอได้เลยนะครับผมแล้วก็ของอีวานเกเลียนนะครับอันนี้เป็น3ดาวนะคือไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรเลยทุกคนดูดิจะมีแค่ของตัวละครหญิงนะครับเดี๋ยวมาดู1ดาวก่อน1ดาวเนี่ยก็ธรรมดาประมาณนี้แหละนะแล้วก็มี3ดาวที่เปลี่ยนชุดขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่มีแอนิเมชันเนาะจะมีแค่ของ5ดาวนะครับนี่ โอเคก็แค่นี้แหละนะครับไม่มีอะไรเยอะมากแล้วก็น่าจะนางเอกนะโอเคอันนี้1ดาวนะครับทุกคนแล้วก็2ดาวนะครับโอเคแล้วก็3เอ้ยไม่ใช่5ดาวนะก็มีแอนิเมชันคล้ายๆกันเลยกับของคนเมื่อกี้เนาะผมว่าไม่อลังเท่าโตเกียวกูลเลยทุกคนของอีวานเกเลียนนะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแฟชั่นเนาะแล้วก็พวก skin ของอนิเมะ collab นะครับผมโอเคทีนี้เราไปดูในส่วนของชุดแฟชั่นในเกมกันเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ตัวละครเพศชายก่อนละกันนะทุกคนเพราะว่าเพศชายในเกมนี้เนี่ยมีชุดแฟชั่นน้อยกว่าตัวละครหญิงนะไม่รู้ว่าเกมนี้เขาแบบอวยเพศหญิงหรืออะไรยังไงนะแต่แบบของผู้ชายชุดน้อยมากนะทุกคนแล้วก็ไม่ค่อยมีชุดเท่ๆอะไรเท่าไหร่นะพวกนี้ก็จะเป็นชุดธรรมดาเนาะที่แบบใช้เพชรซื้อได้นะครับผมสีขาวนะเดี๋ยวผมจะไปไวหน่อยนะสำหรับชุดธรรมดานะเพราะว่ามันมีเยอะมากทุกคนรวมกันทั้งชายทั้งหญิงน่าจะมีเป็นร้อยชุดเลยนะ นี่นะครับก็ลองดูนะว่าเพื่อนๆชอบเซตแบบไหนหรือเปล่าสำหรับคนที่ชอบเล่นตัวละครชายเนาะ แต่เท่าที่ผมลองดูมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยผมว่าชุดของผู้ชายไม่ค่อยมีชุดเท่ๆเท่าไหร่วะทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรนด์ปัจจุบันเนาะที่เขาเรียกทรงอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้อะ <laughs> ไม่ได้ตามแฟชั่นเท่าไหร่แต่ว่ากางเกงเนี่ยจะใหญ่ๆเนาะที่ไม่ใช่ skinny jeans นะครับทุกคนเห็นไหมก็จะมีแต่ทรงอย่างเงี้ยผมว่าก็แล้วแต่คนชอบเลยเนาะคนที่แบบตามเทรนด์สมัยนี้ก็อาจจะมองว่าเท่ดูสวยน่ารักอะไรก็ว่าไปนะครับก็แล้วแต่คนชอบนั่นแหละ แล้วก็มีชุดกบด้วยนะทุกคนอันนี้คือน่ารักมากเลยนะแล้วก็กวนมากๆด้วยใครชอบแบบอะไรกวนๆเนี่ยเข้ามาก็ต้องจัดนะชุดนี้น่าจะไม่แพงมากนะครับอันนี้เป็นยากุซ่าเนาะนักเลงนิดนึงอันนี้นักเรียนมีแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าธีมไหนเหมือนกันนะทุกคนแต่ทรงผมคือเท่มากนะอันเนี้ยดูดิทรงผมแบบโคตรเท่เลยแล้วก็อันเนี้ยเป็นแฟชั่นล่าสุดเนาะที่เพิ่งเข้ามาอันนี้กบแดงนะครับมีกบแดงกบเขียวอันนี้ออกชุดจีนๆนิดนึงสีขาวอันนี้ชุดนักแข่งนะครับที่เหลือก็เป็นชุดทั่วไปอันนี้ชุดชนเผ่าอันนี้ก็แบบออกแนวซูเปอร์สตาร์นิดนึงนะครับอันนี้เป็นชุดว่ายน้ำฮี่มีโชว์ซิกแพคด้วยผมว่าอันนี้คือเท่สุดแล้วนะครับของผู้ชายนะดูรองเท้าแตะก็น่ารักนะครับผมมีโชว์กงโชว์กล้ามด้วยอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับธีมอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ก็เป็นชุดเก่าของเราเนาะส่วนอันนี้ก็หมดแล้วนะครับทุกคนเนี่ยมีแค่นี้แหละอันนี้คือแบบหมดแล้วนะของผู้ชายที่แบบเป็นเซตนะครับทุกคนมีแค่นี้เลยจริงๆชุดทองเนี่ยมีแค่3ชุดเองนะไม่รู้ว่ามีเยอะกว่านี้แล้วแต่ว่าเขาเอาออกไปหรือไม่มีให้ส่องหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเนาะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเลยทุกคนแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นส่วนประกอบของแฟชั่นเซตที่เขามีให้นั่นแหละเนาะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีอันนี้ด้วยเป็นตุ๊กตาหน้ารถนะครับทุกคนมีน้องเพนกวินคานิกิจากโตเกียวกูลเนาะแล้วก็น้องคนนี้จำชื่อไม่ได้แล้วก็เอาไว้ใส่นะเวลาออกไปแข่งรถนะครับโอเคหมดแล้วนะสำหรับของตัวละครชายนะครับมีแค่นี้จริงๆทุกคนคือน้อยมากแต่ทีนี้เรามาดูของตัวละครผู้หญิงกันบ้างเนาะโอเคก็มาเริ่มที่ชุดด้านล่างเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราจะไล่ขึ้นไปจากชุดธรรมดาขึ้นไปเป็นชุดระดับแรๆระดับตำนานนะครับทุกคนโอเคพวกนี้ก็ชุดธรรมดาทั่วไปเนาะ นี่นะครับแต่ว่าแค่ชุดธรรมดาเนี่ยของตัวละครหญิงก็เยอะกว่าชายแล้วนะแล้วก็มีแต่ชุดน่ารักน่ารักด้วยทุกคนดูดิ เห็นไหมเนี่ยมีแต่ชุดน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะนี่เห็นไหมชุดยีนนะครับอันนี้ชุดทำงานชุดบาส นะครับอันนี้แบบ ออกยายแก่นิดนึง <laughs> ชุดนี้เหมือนชุดคุณยายเลยอ่ะแต่ว่าก็โอเคแหละนะครับ <laughs> นะนี่นะครับคือตัวละครหญิงเนี่ยคือมีแต่ชุดสวยๆอ่ะเหมือนเกมนี้เขาออกแบบแฟชั่นมาให้แค่ตัวละครหญิงนะ ตัวละครชายนี่ลูกแม่น้อยนะทุกคน ดูดิมีแต่ชุดน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะของตัวละครหญิง โอเคพวกนี้ชุดเดิมเนาะอันนี้ชุดออกกำลังกายชอบกางเกงมากเลยอ่ะอันนี้ก็สวยนะผมว่าโอเคทีนี้ก็เป็นชุดสีม่วงแล้วนะครับนี่ชุดหนูน้อยหมวกแดงน่ารักมากทุกคนดูดิดูตัวเล็กน่ารักหน่อมแนมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแฟชั่นนะครับผมทองดูเห็นไหมคือสีม่วงก็ยังสวยกว่าของตัวละครชายแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ยชุดนี้ก็สวยเห็นไหมมันไม่ค่อยแปลกตาเหมือนของผู้ชายเท่าไหร่เนี่ยชุดนี้ก็น่ารักใส่กระโปรงนะครับทุกคนชุดนี้ก็ชุดเดิมของเราเนาะอันนี้ก็ชุดเดิมนะครับอันนี้มีชุดเหลืองอันนี้เป็นสีแดง อันนี้ชุดดำนะครับคือของผู้หญิงเนี่ยชุดสวยๆเยอะมากอันนี้เป็นชุดว่ายน้ำอันนี้เป็นชุด เรียกว่าชุดอะไรดีไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ชุดเป็ดนะครับนี่ชุดเป็ดน่ารักมากเห็นไหม บอกแล้วตัวละครหญิงมีแต่ชุดน่ารักน่ารักนะทุกคนอันนี้ก็ชุดเดิมเนาะอันนี้ชุดคาวบอยนะครับอันนี้ก็ชุดเดิมเนาะอันนี้ก็ชุดเดิมอันนี้ชุดเดิมชุดกะลาสีโอเคอันนี้ก็เป็นชุดจีนนะผมชอบกระโปรงมากอะสวยนะเอาไปลองใส่กับเสื้อตัวอื่นน่าจะเข้ากันอยู่นะชุดหญิงเนี่ยมีให้แต่งเยอะเนาะมีหลายชิ้นส่วนอันนี้เป็นกบเขียวนะครับชุดดำทุกคนดูดีน่ารักมากสวยมากแล้วก็ชุดม่วงโหอันนี้แบบ so sexy ดูแบบตรงนี้ดีทุกคนคือแบบบางอ่ะบางแล้วมีปิดแค่ตรงกลางอย่างเงี้ยดูดีอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับฮิเมะคัทด้วยทรงผมอันนี้ก็เป็นชุดคล้ายๆแอร์โฮสเตสไหมผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าชุดอะไรเดียวมันคล้ายๆเฉยๆนะอันนี้ก็ชุดเดิมนะครับชุดเก่าของเราเนาะอันนี้เป็นชุดใหม่นะและก็ชุดล่าสุดเนาะที่เพิ่งเข้ามาในตู้นี้เลยนะครับผมแล้วก็มีน้องกบแดงอันนี้ชุดจีนนะครับชุดนี้ก็น่ารักอันนี้ก็ชุดเดิมๆนะครับมีชุดใหม่ อันนี้ก็ชุดใหม่ อันนี้เป็นชุดชนเผ่านะครับชนเผ่าของตัวละครหญิงนี้น่ารักนะอุ้ยแต่กระโปรงมันดูแบบเหมือนซุ้มไก่ไปหน่อยอะดูดิ <laughs> มันเหมือนซุ้มไก่อะทุกคนอันนี้ชุดคริสต์มาสนะครับน่ารักมากอันนี้ก็ สวยนะอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับชุดดำล้วนเลยโอ้โหเหมือนอาเจเลยอ่ะอันนี้คล้ายๆชุดนอน ดูเปิดหลังเปิดหลังโอ้โห น่ารักจัดใช้เพชรซื้อได้ด้วยนะไม่จำเป็นต้องสุ่มเนาะชุดพวกนี้อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับทุกคนโอเคแล้วทีนี้เรามาเริ่มดูชุดสีทองกันนะครับผมอันนี้เป็นชุดที่น่าจะยังไม่เข้าเนาะแต่ผมคิดว่าชุดนี้น่าจะเข้าเร็วๆนี้นะชุดที่มันไม่ได้อลังการมากอ่ะมันน่าจะเข้าไวกว่านะครับอันนี้เป็นสีเขียวเนาะก็เป็นชุดอัปเกรดของชุดสีเมื่อกี้เนาะต่อมาก็จะเป็นชุดนี้นะครับสีฟ้านะแล้วก็สีทองเนี่ยอันนี้คือแบบดูเพลินๆเนี่ยคือเหมือนลิซ่าเลยทุกคน <laughs> หมายถึงทรงผมนะมีหน้าม้าทรงผมหน้าม้าเหมือนลิซ่าเลยอ่ะผมชอบทรงผมของเซตนี้นะแต่ว่าชุดนี้น่าจะแล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะมองว่าสวยนะครับก็สวยแหละก็สวยนะดีกว่าของตัวละครชายเยอะอยู่นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นชุดล่าสุดของเราใช่ไหมที่เพิ่งเข้ามานะครับในเซิร์ฟไทยนะแล้วก็พวกนี้จะเป็นชุดว่ายน้ำเนาะดูเหมือนดีเจโซดาเลยทั้งทรงผมแล้วก็หน้านะ ยังกับดีเจโซดานะครับ อันนี้เป็นชุดอัปเกรดเนาะสีชมพูนะครับ แต่ผมว่าสีเหลืองสวยกว่านะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นอัปเกรดไงแต่แค่สีเหลืองเนี่ยก็สวยแล้วนะครับเนี่ยเราได้สีเหลืองมาใส่เนี่ยก็สวยแล้วนะสำหรับเซตนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเซตนักร้องนะครับทุกคน ท่านี่แบบ น่าจะถูกใจท่านชายหลายๆคนแน่นอนนะดูข้างหน้านะครับทุกคนไฟหน้าโอ้โหคือแบบนี่มันแตงโมชัดๆเลยนะ และก็เป็นสีแดงนะครับ ก็ไม่น้อยหน้ากันเลยดูดิ โอ้โห ดูท่าซะก่อนเป็นไงได้เสียตังค์แน่นอนผมว่า ท่านชายหลายๆคนที่เล่นตัวละครหญิงเนาะได้มีเสียตังค์แน่นอนอ่ะบอกเลย อันนี้เป็นชุด maid นะครับแต่ว่าชุด maid นี่เหมือนจะเข้ามาแล้วใช่ไหมผมก็ลืมอันนี้น่าจะเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วไม่ก็ล่าสุดอ่ะผมไม่ค่อยได้ดูแฟชั่นเท่าไหร่โอเคทีนี้ผมขอข้ามก่อน2ชุดนี้ขอข้ามก่อนคือแบบทีเด็ดเลยนะ2ชุดเนี้ยเป็นทีเด็ดเป็นไฮไลท์ของแฟชั่นเพศหญิงเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นขอข้ามก่อนอันนี้ก็เป็นแฟชั่นเก่าของเราเนาะพามาดูแล้วก็อันนี้เป็นล่าสุดนะครับที่เพิ่งอัปเกรดเข้ามาเนาะเป็นเซเลอร์มูนนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นชุดธรรมดานะที่ ID นี้มีนะครับผมทีนี้มาดูชุดไฮไลท์กันครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูเวอร์ชันอัปเกรดก่อนเลยดูค่าแฟชั่นนี้ก็สูงเลยนะ 2,200 เลยนะครับแล้วทีเด็ดของชุดนี้เลยก็นั่นแหละทุกคนคือมันเซ็กซี่มากๆนะครับจนผมแอบคิดเลยว่าผ่านกองเซ็นเซอร์มาได้ยังไงนะปกติเกมจีนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปล่อยอะไรแบบนี้มาให้เราเห็นนะเนี่ยถ้ามีแบบนี้มันต้องมีเซ็นเซอร์ไม่ก็ต้องใส่เป็นกางเกงอ่ะแต่เกมนี้รอดเฉยเลยครับทุกคนไม่รู้ว่าเขาเอาเข้ามาได้ยังไงนะและก็ไม่รู้ว่าจะโดนปรับในอนาคตด้วยหรือเปล่าเนาะแต่ที่รู้แน่ๆเลยคือมันโคตรเอ็กซ์และก็เซ็กซี่มากๆเลยนะครับทุกคนคือ น่าจะได้เสียตังค์แน่ๆผู้ชายที่ยังเล่นอยู่นะในตอนที่ชุดนี้เข้ามาได้เสียตังค์กันเยอะแน่นอนอ่ะผมว่าเป็นชุดเรียกทรัพย์ของแท้เลยนะสำหรับเซตนี้และแบบอาจสมมติว่าเราไม่ได้มองที่เรื่องความเซ็กซี่ของชุดเนาะผมว่าทั้งทรงผมแล้วก็เสื้อเนี่ยมันก็สวยด้วยนะประเด็นคือมันสวยด้วยเนี่ยดูดิแล้วก็ชุดเนี้ยเราสามารถสัมผัสได้เหมือนกันกับชุดเซเลอร์มูนด้วยนะเนี่ยมันมีระบบสัมผัสนะครับที่แบบเราแตะที่ตัวละครเนาะก็จะมีแอนิเมชันที่แบบแตกต่างกันออกไปตามจุดที่เราสัมผัสอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวลองแตะให้ดูนะเห็นไหมแล้วก็จะมีท่านู่นท่านี่นะครับมีลูกเล่นให้เราเล่นเนาะและก็คิดว่าน่าจะแพงด้วย เซตเนี้ยน่าจะแพงด้วยเนี่ยไอ้ตรงผ้าคลุมไหล่เนี่ยสามารถถอดออกได้ด้วยนะเซตนี้ขอนำเสนอนะ <laughs> คือแบบสุดจัดอะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบไม่อัปเกรดเนาะแฟชั่นอยู่ที่ 1,000 แต้มนะครับชุดเขียวนี่ก็อันนี้แล้วนะผมว่าแค่ชุดเขียวก็น่าสุ่มแล้วนะแต่ผมคิดว่าถ้าจะเอาสุดจริงๆต้องสีขาวครับทุกคนเป็นชุดอัปเกรดเนาะแต่ว่าชุดนี้ก็สวยแล้วทั้งทรงผมทั้งเสื้อเนาะอาจจะมีแค่สีที่อาจจะไม่ได้สีสวยมากนะผมไม่ค่อยชอบสีเขียวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะสุ่มเนี่ยมันก็ต้องได้สีเขียวมาก่อนแหละเนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นไง โอเคนะครับก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับชุดแฟชั่นเนาะของทั้งเพศชายเพศหญิงในเซิร์ฟไต้หวันนะไม่รู้ว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นมีเซตอื่นที่นอกเหนือจากนี้หรือเปล่านะบางเซิร์ฟเขาอาจจะมีเซตอื่นที่แบบออกแบบมาเฉพาะของเซิร์ฟนั้นๆเนาะในเซิร์ฟไทยของเราก็อาจจะมีเหมือนกันนะไม่ทราบนะครับแต่ว่าตอนนี้ในไต้หวันเนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณนี้เนาะเราก็ไล่ดูเลยว่ามีชุดอะไรบ้างก็น่าจะเข้ามาแบบซีซั่นละเซตประมาณนั้นนะครับทุกคนใครที่ชอบแฟชั่นเซตไหนนะครับหรือว่ารอแฟชั่นเซตไหนอยู่เนี่ยก็เก็บเงินรอได้เลยเนาะเข้ามาจะได้มีตังสุ่มนะเพราะว่าแฟชั่นพวกนี้มันแพงแน่นอนนะบอกเลยยิ่งพวกอัปเกรดได้เนี่ยยิ่งอลังการอย่างเงี้ยคือยิ่งแพงนะอย่างต่ำๆก็น่าจะ 5,000 บาทจริงๆนะครับทุกคนส่วนเพชรนี่น่าจะเยอะแหละไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ที่รู้ๆคือไม่มีทางถูกแน่นอนอ่ะสำหรับแฟชั่นพวกนี้นะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆอยากจะให้ผมพาไปดูอะไรอีกเนาะในเซิร์ฟไต้หวันนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ